สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Max Million Channel นะครับผม วันนี้เราจะมาลองเปิดตู้ไคโดกันนะครับ จะเป็นรหัสรีเลยนะ แบบว่าถ้าสมมติว่ารีมาเนี่ย จะเปิดเจอหรือเปล่านะครับผม ก็อันนี้มีอยู่ 130 เพชรนะครับ ตู้ไคโดนะครับก็จะมีตัว 4 ดาวหลักๆนะครับ เป็นไคโดนะครับ มีบาโทโลมิโอ ฟูจิโทระนะครับล็อบรุจินะครับ แล้วก็เลจูนะครับผม ก็ตู้นี้เนี่ยเป็นตู้นะครับ 5 step P-Day of One Piece Celebration นะครับ Scout Sharp 3 นะครับ เป็นรอบที่ 3 ของกิจกรรมนี้แล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาลองดูว่าเราจะได้ไคโดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันครับ ก็ จะมีอยู่เราจะเปิดได้ประมาณ 4 step นะครับ รหัสใหม่ 50 step นะครับ 10,000 step ที่ 2 ฟรีนะครับ step ที่ 3 50 นะครับ เรามาลองดู drop rate นะครับ drop rate เนี่ยไคโด 1%นะครับล็อบรุจิ 1%นะครับผมฟูจิโทระ 1%บาโทโลมิโอ 1%แล้วก็เลจู 1%นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นพวก 3 ดาวนะครับ 4 ดาวก็จะมีหลักๆอยู่ประมาณ 5 ตัวนี้นะครับผม ที่เหลือจะเป็น 3 ดาว 2 ดาวที่ออกกันบ่อยๆอยู่แล้วนะครับ เรามาลองดูกันครับ 50 เพชรแรกนะครับผม กดสูตรก่อนครับ กดสูตรก่อน ไปครับ ธงดำมาเลยนะครับผม ดูว่าได้ตัวอะไรบ้างนะครับ นะครับชู อาบิด้านะครับร่างผอมนะครับร่างสลิมนะครับ อาลองไพเลตนะครับ ตัวปลาหมึกโคบี้ครับผม อาบิด้าร่างอ้วนนะครับผม โคเฮลเมโปนะครับ เซฟนะครับ อุซอปนะครับผม ทาชิงิครับ ลองกุมาลองอีกแล้วนะครับ ตัวฮัตจังนะครับ อาบิด้าร่างอ้วนครับ โอ้โหไม่ได้เลยนะครับ step แรกได้มา 10,000 เดี๋ยวมาลองดูครับพูดถึงก็ออกยากเหมือนกันนะครับ 1% นะครับผมเห็นคนอื่นที่เขาได้กันเนี่ยก็ เห็นไปลงกลุ่มนี่แบบได้กันค่อนข้างหลายตัวนะเดี๋ยวเราลองดูกันต่อนะครับ step 2นี่เป็น step ฟรีนะครับผม ธงดำอีกแล้วกัปตันคุโระนะครับ นามิครับ อุซอฟครับผม อุซอฟนะครับร่าง hammer ถือค้อนครับ โคบี้ครับ นามิครับผม มอร์แกนครับ เกลือเลยนะไม่มีอะไรเลยนะครับ มิดเวนเดย์นะครับผม อุซอฟร่างค้อนอีกแล้วครับ บลูคครับผมเรียบร้อย step ที่2นะครับ step ฟรีก็ไม่มี4ดาวหลุดมาเลยนะครับผม ก็ถือว่าออกยากนะครับแบบนี้นะ แต่ว่าก็มีนะครับคนที่โชคดีๆนะครับออกที่2ตัว3ตัวเบิ้ลๆไปนะครับต่อไป step ที่3นะครับ50เพชรสุ่ม11ครั้งก็รอบนี้เนี่ยการันตี4ดาว1ตัวแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวลองมาดูกันว่า ตัวการันตีจะได้เป็นตัวอะไรนะครับ แต่ใจอยากได้ไคโดนะครับผม โรบินครับ โคบี้ครับผม ทาชิงิครับ โยสคุครับ ซันจิขาดำ ทาชิครับผม นามินะครับ อวิด้าล่างอ้วน ไม่มีหลุดมาเลยสีดาวอวิด้าอีกแล้ว โซโลครับผมโลโลโลอาโซโล ตัวสีดาวการันตีก็เป็นตัว บาโทโลมิโอนะครับจากกลุ่มบาโทคลับนะครับ แฟนคลับหมวกฟางลูฟี่เรานี่เอง3 step แล้วนะเพิ่งได้ตัวการันตีตัวเดียวนะครับไม่มีสีดาวอื่นหลุดมาเลยนะก็ถือว่าออกยากเหมือนกันนะตู้นี้นะครับ แต่เห็นคน บางคนก็เปิดได้ดีนะก็เดี๋ยววันนี้เหลือ30เพชรสุดท้ายแล้วเดี๋ยวลองดูกันว่า จะได้อะไรไหมนะครับ30เพชรนี้ไม่มีการันตีนะครับผม อวิด้าล่างผอมครับผม ซันจิครับ อวิด้าล่างผอมอีกแล้วอวิด้าเยอะจังนะ ลองไพเลต ดอนคีครับ กัปตันคุโระโอ้โหไม่มีหลุดมาเลยเกือบทองทองก็ไม่มีเลยอบิด้าครับอบิด้าเยอะจังวะอบิด้าอีกแล้ว นึกว่ากระบองเหมือนไคโดแหละมันเลยเอามาให้ มันแทนกันไม่ได้นะ เฮลเมโป้ครับผม ชู เรียบร้อยครับ4 step แห้งเลย ไม่มีไคโดหลุดมาเลยนะครับก็มีได้แค่4ดาวการันตีตัวเดียวนะครับเป็นตัวบาโทโลมิโอนะครับผม ก็ถือว่า ก็เกลืออยู่นะ 1% นะครับผม ก็ถ้าใครชอบนะครับลองกดไลค์กดติดตาม แฟนเพจ ช่อง YouTube ผมไว้ได้เลยเดี๋ยวถ้ามีอะไรดีๆใหม่ๆเดี๋ยวเราจะมาให้ดูมาแนะนำกันตลอดนะครับ ก็ได้เป็นตัวบาโทโลมิโอมานะครับ1ตัวนะครับจากการการันตี4ดาวนะครับเป็นสายโล่สีแดงนะครับผม ตัวนี้ก็ ยังไม่มีตัวไหนที่เอาไปทำเป็นตัวหลักได้เลยนะครับก็เดี๋ยวลองดูครับถ้าใคร สนใจนะครับ หรือใครอยากลองเปิดตู้นี้นะครับ ก็ลอง รับชมเป็นแนวทางได้ครับ แต่ถ้าเกิด เป็นรหัสรีจริงๆก็ถ้าเปิดเจอเกลือๆแบบนี้ก็สมควรลบทิ้งและรีใหม่นะครับผม ก็ลองดูครับ ถ้าใครรีเก่งๆนะครับ ก็ลองรีเรื่อยๆให้ได้ไคโดสัก 80 ครับ แล้วก็มาทำเล่นเป็นตัวหลัก วันนี้ลาไปก่อนครับผม ถ้ามีอะไรดีๆเนี่ย เดี๋ยวจะมาให้รับชมกันแน่นอนครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
You make me feel so. Million Channel.